ปลื้มชอบมากขนาดนั้น มันต่างกับการใช้ชีวิตในเกาหลีตรงไหนครับ
ที่เกาหลีทุกคนน่ะค่ะจะเครียดมากกว่าคนไทย ที่ไทยมีคำว่าสบาย ๆ ใช่ไหมคะ แต่ที่เกาหลีไม่ค่อยมีสบาย ๆ ถ้าสบาย ๆ โดนตี
เหรอ
<chuckles> สบายไม่ได้ <chuckles> ทำงานแล้วก็ขยันเรียนทั้งวันน่ะค่ะ ที่เกาหลีเรียนตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า ถึง สี่ ทุ่ม คือ <chuckles> ค่ะใช่ค่ะ
เหรอ
หลังจาก สี่ ทุ่มต้องเรียนพิเศษต่อถึงเที่ยงคืน
อ้าว เอาเวลามานอน ตอนไหนล่ะ
ก็ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงอะค่ะ ตอนที่เรียนถึง ม. หก นะคะ เรียนหนักมาก
ครับ
แล้วหลังจากจบเรียนไปทำงาน
อืม
ตอนที่ทำงานที่บริษัทเกาหลี ทำงานก็หนักเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกเครียดมาก เอออยู่เกาหลี
ทำไมทำงานหนักจัง
น่าจะเกี่ยวกับ history ของเกาหลี ห้าสิบ ปีที่แล้วจนมากถ้าไม่ขยันกินข้าวไม่ได้
อืม
ถ้าไม่เรียนหนักเข้าทำงานไม่ได้ ก็เลยขยันมาก
อืม
ๆจนถึงตอนเนี้ยค่ะ
ครับ
โซลาก็ไม่ไหว แต่มาเมืองไทยสบายมาก <chuckles> ไม่ใช่ไม่ขยันนะ แต่ว่าคือทำงานพอดี ๆ สบายกว่าที่เกาหลี ก็เลยอยากมาที่ไทย